ดิวหาพูดถึงงานวันเกิดที่ผ่านมาเลยค่ะ
ค่ะก็ happy ดีค่ะ
มีไปดินเนอร์หวาน
ใช่ค่ะก็มีไปดินเนอร์ค่ะมีเซอร์ไพรส์ค่ะใช่
เป็นเซอร์ไพรส์ยังไงครับพี่เขา
เป็นเซอร์ไพรส์จากพี่ไผ่นั่นแหละค่ะก็คือไม่ได้บอกว่าจะทำอะไรเลยเพราะว่าปีนี้รู้สึกแบบจะให้มันเฉยๆมากเพราะว่าตอนเช้าทำบุญไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็มีแค่นัดกันว่าโอเคเดี๋ยวไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายก็คือเขาก็มีเซอร์ไพรส์ให้มีเพื่อนๆนัดมากินข้าวอะไรเงี้ยค่ะ
พาไปที่
หวานขนาดไหนคะหวานขนาดไหนคะเซอร์ไพรส์นี้
เป็น
ก็ปีนี้มันเป็นความรู้สึกว่ามันค่อนข้างอบอุ่นเนาะเป็นอะไรที่อบอุ่นมากเพราะปกติแล้วเนี่ยดิวจะแบบจัดงานวันเกิดแล้วก็ชวนทุกคนมาแต่ปีนี้รู้สึกว่าแบบเหมือนทุกคนตั้งใจทำอะไรเพื่อเราเยอะมากในหลายๆกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างของเซอร์ไพรส์
ของขวัญมีอะไรไหมคะ
หลายคนจับตา
ของขวัญเซอร์ไพรส์
นาฬิกาเนาะ
ค่ะของขวัญก็ได้นาฬิกาใช่ค่ะ
เป็นรุ่นที่เราอยากได้อยู่แล้วหรือว่า
อันนี้เป็นที่เราอยากได้หรือเปล่า
จริงๆไม่ได้อยากได้อะไรเลยด้วยแล้วก็ไม่ได้เป็นรุ่นที่แบบอยากได้หรืออะไรแต่เพราะว่ามันราคาค่อนข้างสูงนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็คงอยากให้ดิวว่ามันเป็นของที่เขาเต็มใจจะให้และอยากให้มากกว่าใช่ค่ะ
เป็นเพราะอะไรเขาถึงให้นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เขาบอกว่ามันเขาบอกว่านาฬิกามันเป็นอะไรที่ความหมายดีด้วยแล้วก็มันเป็นอะไรที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใช่ค่ะเขาก็เลยอยากให้
ใช้หรือยังคะ
ยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> ยังอยู่ในกล่องที่เดิมเหมือนเดิมเลยค่ะ
เพราะปกติเหมือนเขาไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยแบบอะไรอย่างงี้เนาะ
หกหลักได้ไหมคะนาฬิกา
ก็ปกติไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ค่ะไม่ค่อยเพราะว่าเขาจะทำไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยเขาก็จะอึดอัดเวลาแบบที่จะต้องมานั่งเซอร์ไพรส์อะไรเขาก็จะอย่างปีที่แล้ววันเกิดเกิด15 14ก็เอาของขวัญมาให้แล้วค่ะแล้วก็บอกว่าเอาไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าพี่อึดอัดใจมากกับการที่พี่จะต้องแบบเก็บอะไรไว้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเอามาให้เลยแต่ปีนี้รู้สึกว่าเขาทำได้แล้วเขาก็พยายามเนาะ
ปลื้มกับของขวัญชิ้นนี้ขนาด
ไม่ได้ปลื้มอะไรอะค่ะแต่ก็จริงๆมันดูว่ามันเป็นอะไรที่เรารู้สึกดีมากกับคนรอบข้างของเรามากในปีนี้เนาะเพราะว่าทุกคนตั้งใจทำให้ดิวมากพอรู้ว่าแบบดิวไม่มีอะไรทุกคนก็รู้สึกว่าอยากจะให้ดิวได้มีความทรงจำดีๆหรือความรู้สึกดีๆอะไรเงี้ยในปีนี้ค่ะ
หกเจ็ดหลักไหมคะนาฬิกา
ก็ประมาณ6 ถึง 7ประมาณเนี้ยค่ะ
เหมือนที่ซื้อนาฬิกาให้เหมือนกับแบบต้องการเวลา
เออให้เวลาหรือเปล่า
เป็นบอกใน
อ๋อ
หรือเปล่า
อ๋อ ถ้าบอกในตอนนั้นคำตอบเลยก็คือไม่มีให้ค่ะเวลานี้ไม่มีเวลาให้ค่ะ
จริงๆจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องข่าวดงข่าวดีอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ข่าวดียังไม่มีค่ะยังไปก่อนค่ะขอทำงานก่อนค่ะ
วันเกิดปีนี้คุณแม่ทราบเลยไหมคะ
ยังมีคนแอบกลัวเซอร์ไพรส์
<coughs>
คุณแม่ของพี่ไผ่
คุณแม่คุณแม่ไม่ได้ทาบหรอกเขาก็พูดเปรยๆมาเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็เข้าใจว่าเราก็ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้น
เปรยๆนี่คือประมาณไหนยังไงคะที่คุณแม่ชอบพูด
ก็เปรยๆอ่ะก็แบบมันเป็นสไตล์อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เล็งหรือยังอะไรอย่างเงี้ยพร้อมหรือยังเงี้ยเหรอคะ
ก็แบบเหมือนจองไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออมีแบบให้ของแทนใจจองไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรแทนใจยังคะ ของ แม่จองหรือเปล่า
แม่ให้แหวนจองเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นการเป็นเรียกว่าแหวนมั่นได้ไหมคะหรือว่าแหวนจอง
ไม่ได้แหวนจองตามสไตล์แม่เลยแม่บอกว่าจองไว้ก่อนเดี๋ยวแต่งจริงเดี๋ยวเอาวงใหม่ให้ใหญ่กว่านะอะไรอย่างงี้แม่แบบมีแซวๆเชิงนั้นแค่นั้น
ใช่เป็นแหวนมรดกตกทอดจากครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเป็นแหวนเพชรธรรมดาหนึ่ง
แม่จองขนาดนี้โอกาสก็ค่อนข้างแบบว่า
อย่างแหวนนี้ให้ช่วงวันเกิดเหรอคะ
เออแน่นอน
ก็ไม่ได้คิดว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์ค่ะคือถ้าสมมติว่าเวลานั้นเราพร้อมแล้วก็ถ้ายังเป็นคนนี้อยู่ก็คือคนนี้ค่ะ
เห็นนะก่อนหน้านี้คุณแม่ก็บอกว่าไม่ต้องทำงานแล้วให้มาอยู่กับแม่เลย
เขาก็ใช่ทั้งแม่ทั้งพี่ไผ่เลยค่ะ
เออ
แต่ก็คือแบบกว่าเราจะมายืนอยู่จุดนี้ได้มันแบบนานมากอะแล้วก็เหน็ดเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นคือพอเราได้มาเราก็ไม่อยากแบบอย่าเพิ่งทิ้งยังไม่อยากทิ้งไปแล้วก็ปล่อยไปอะค่ะ
เหมือนเขาเองก็ค่อนข้างเป็นห่วงเพราะเรื่องสุขภาพเพราะเราทำงานหนักด้วย
กดดันไหม อ่า
ใช่ <laughs> ใช่ ค่ะเขาก็ค่อนข้างเป็นห่วงค่ะแล้วเขาก็เป็นห่วงแหละเขาตอนนี้คือเขาห่วงแค่แบบเรื่องสุขภาพมากกว่าเพราะว่าทำงานหนักเราก็ขี้ป่วยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ดิวกดดันไหมเพราะว่าแบบคุณผู้ใหญ่ก็เร่งเราก็แบบว่าต้องติดภารกิจงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
ดิวขออนุญาต
ตอนมันกดมันเลยจุดกดดันไปแล้วอะเพราะมันเคยมีช่วงหนึ่งที่กดดันแต่ตอนนี้ก็แบบก็ดิวว่าทุกคนเข้าใจแหละว่าดิวแบบยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ดิวค่ะขออนุญาตถึงของแหวนเพชรนะคะที่จองไว้กี่กะลงกี่กะรัตอะไรยังไง แต่คนอยากจะทราบเพราะเดี๋ยวมันจะมีใหญ่กว่านี้อีกค่ะ
ไม่ก็ประมาณแบบ3-4 กะรัต3 กะรัตกว่าอะไรอย่างงี้
อันนี้จองนะคะอันนี้จองใช่ไหมคะ
สามได้สามได้จอง
ใช่เขาก็จองแม่บอกว่าจอง
ใส่ติดตัวตลอดไหมคะ
ใส่ไว้บ้างไหมคะ
ใส่บ้างไม่ใส่บ้างค่ะไม่ค่อยใส่
อันนี้ แบบเป็นแหวนของครอบครัวใช่ไหมครับที่แบบสลักนามสกุลอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะก็คือเป็นแหวนเพชรอะค่ะแหวนเพชร3 กะรัตกว่าอะไรเงี้ยให้มาบอกว่าจอง แล้วก็โอเคโอเคค่ะ
เออ
ค่ะ
ถามนิดนึงค่ะที่กุ๊บกิ๊บโพสต์เนาะถึงดิวในวัน
ถึง
ใช่ค่ะ
เกิด เกี่ยวกับที่เราไม่ได้จัดปาร์ตี้แบบเหมือนทุกปีอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่คือจริงๆมันแบบปีนี้มันด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเลยเช่นแบบว่าอย่างในเดือนมิถุนาดิวมีวันว่างแค่3วันเพราะฉะนั้นคือวัน15เป็นวันหนึ่งที่ว่างดิวไม่อยากแบบมาจัดงานวันเกิดแล้วยิ่งทำให้รู้สึกเหนื่อยแล้วก็2ก็คือแบบถ้าเราจัดงานวันเกิดเราก็ต้องอยากให้มีเพื่อนรักตัวเองอยู่ถูกไหมคะแต่ด้วยนางอุ้มท้องนางก็คงจะมาแบบสุดสวิงริงโก้ด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ลุ้นว่าหลานจะเกิดวันเดียวกับดิวเพราะจริงๆแล้วหมอบอกว่าน่าจะช่วง14ด้วยนะ14 15 16ประมาณนี้เพราะฉะนั้นคือถ้าเราจัดอยู่แล้วเพื่อนเราท้องคลอดขึ้นมาเราก็จะทิ้งงานไปหาเพื่อนเพราะฉะนั้นดิวก็ standby รอดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
เห่อ
ใช่
คงต้อง
หลานขนาดไหนคะ
ยาวอีกเหมือนกันเนาะ
ใช่
ความเห่อหลานเป็นไงบ้างคะ
ใช่เขาคง หลานความเห่อหลาน เรียกว่าลูกเลยค่ะก็เตรียมค่ะเพราะว่าจากทรงแล้วคือเกิดราศีเดียวกันด้วยไงก็คือเตรียมแล้วแหละพี่ไผ่ทุกคนเตรียมพร้อมคุณแม่พี่ไผ่ก็เตรียมพร้อม หาโรงเรียนกันเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบว่าแบบเหมือนกับว่าจะเป็นลูกของตัวเองหาโรงเรียนเรียบร้อยคุณแม่เตรียมฝากอะไรอย่างงี้เรียบร้อยค่ะส่งอาหารการกินให้
รับขวัญหวาน
ของรับฝันรับขวัญไหมคะ
<coughs> ก็เดี๋ยวคงต้องมีค่ะ
เห็นว่าจะจัดวันเกิดพร้อมหลานถ้าหลานเกิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็คือคุยกับกิฟแล้วว่าเดี๋ยวถ้าหลานเกิดก็เดี๋ยวจัดงานวันเกิดพร้อมกันแล้วก็คงเป็นอย่างนี้ไปทุกๆปีพอกิฟบอกว่า save งบกิฟ <laughs> ใช่ save งบมากดีใจมากกิฟบอกดีใจมากมึงเกิดเดือนใกล้ๆมึงเดี๋ยว save เลยจัดงานวันเกิดพร้อมมึงไปเลยอะไรอย่างนี้ใช่
ดิวค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องปันๆหน่อยค่ะเหมือนการตอกย้ำอีกแล้วค่ะหลายคนมองว่า
ค่ะ
พาเข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิวค่ะ
อืมไม่ได้เรียกว่าพาเข้ากลุ่มหรอกค่ะมันก็สนิทกันมากขึ้นตามเวลาแหละเนอะน้องก็น่ารักอะค่ะก็น้องก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในการเซอร์ไพรส์อยู่ด้วยอะไรเงี้ยคือเราก็ค่อยๆแบบรู้สึกดีกับเขาขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะน้องเขาก็น่ารัก
ถือว่าเป็นสมาชิกใหม่ของกลุ่มเราเลยไหมคะเพราะเห็นเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนก็จะต้องมีรูป
กลุ่มดิวมันก็มีหลายกลุ่มแหละเนาะแต่เขาก็อาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งคนคนหนึ่งที่อยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งของดิวอะไรเงี้ยค่ะ ใช่เขาเด็กมากเขาเด็กแบบเด็กมากอะแต่เขาซ่ามากแล้วเขาแสบมากใช่
เขาบอกว่าเราไปอยู่แก๊งเราทำให้เขาเปิดโลกกว้างขึ้นอะไรอย่างงี้ ได้เจอสิ่งใหม่ๆ
เขาก็คงเปิดโลก เขาก็คงเจอมาอยู่แล้วแหละแต่คือแบบพอมาอยู่ด้วยกันเราก็จะมีมุมแบบเป็นพี่น้องดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เป็นอย่างนั้น
ถูกใจอะไรน้องเขาคะ
โอ้ยอย่าเรียกว่าดิวไม่ใช่ผู้ชายจีบเขาไหมอะคือแบบเขาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันมาอยู่ด้วยกันแล้วก็เฮฮาปาร์ตี้ happy กันแค่นั้นนะคะน้องเขาก็น่ารักรู้สึกแบบวันเกิดดิวคือเขาก็เพิ่งสนิทกับดิวเนาะแต่เขาก็ใส่ใจในวันเกิดดิวมากแล้วก็หลอกดิวได้แบบเนียนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ